สวัสดีค่ะ กุมาร TRAVEL ของเรานะคะ เรายังอยู่กันที่กระบี่อยู่ค่ะ แล้วก็ เทปนี้เนี่ยเราจะพาไปเที่ยวเกาะต่างๆ ของที่กระบี่นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเที่ยวเกาะเนี่ย เรารู้สึกสงสารเด็กมาก เหมือนเด็กอดข้าวมา3 วัน 3 คืน หิวข้าวมากเลยนะคะ เราก็เลยมาแวะกินข้าวกันก่อนนะ ให้เด็กๆกินข้าวให้เสร็จก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลุยเกาะที่กระบี่กันเด็กๆโอเคไหม
โอเค
โอเค กินเลย
กุมารเทเวล
เด็กๆ เดี๋ยวมามิจะพาไปทำผ้าปาเต๊ะรู้จักไหม
ภาพปาเต้คืออะไรครับ รู้จักไหมครับ
มันคืออะไร
รู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
ผ้าปาเต๊ะนะคะ มันก็เหมือนจะทำผ้าปาติก ผ้าปาติกคืออะไร เราจะไประบายสีผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามเขาอีกทีหนึ่ง
เอาละไป ครับ เอาละไป
เราขึ้นจากเรือเสร็จนะคะ เราก็มาต่อด้วยสามล้อค่ะ เพื่อที่เข้าไปในหมู่บ้านกัน อ่ะเด็กๆคะมาเลือกเลยค่ะ ผ้าปาเต้หนูจะเอาลายไหนมีลายเต็มไปหมดเลยนี่อะไรอ่ะ ผึ้ง
พึ่ง
อันนี้อะไร กุ้ง
กุ้ง
อันเนี้ย
ป้า
ผ้าปาเต๊ะเนี่ยนะกับผ้าบาติกเนี่ยคือความแตกต่างคือไม่ค่อยมีมาก มันจะต่างกันตรงลายเท่านั้น เพราะว่าผ้าปาเต๊ะเนี่ยจะมีลายที่ซับซ้อนกว่าผ้าบาติก
เฮ้ย
แต่วิธีการทำอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกันหมดเลย แล้วก็คำว่าผ้าบาเต๊ะเนี่ยมาจากการที่เขาบอกว่าเป็นการวาดภาพด้วยเส้นของขี้ผึ้งมันก็คือเส้นพวกนี้นั่นเองที่เราเอาไว้ตัดขอบนะ
ของพี่ลากเก่งไหม
ทำไมคะ เก่งมากเลยค่ะ
เอเจนนอน
<laughs> ใช่
ของเอเจนไม่มี
โอ้โห บังหน้าไปหมดเลย ให้เห็นผลงานคนทำหน่อย สุดยอด เอามาดูซิ
ไหนของใครสวยกว่ากัน
ของไอล่า
ดาดาไม่เชื่อคอมเมนต์มาข้างล่างนะฮะว่าของใครสวยกว่ากัน
เราทำผ้าปาเต้เสร็จแล้วใช่ไหม
ต่อไปก็
เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำเรือหัวธงกันนะคะ เป็นการจำลองแบบเล็กๆน้อยๆ เอ๊ะไปเลยแล้วลุย
นี่นะครับอยู่ในมือกายเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเรือหัวโทงนะครับผมเดี๋ยวนี้มันจะมีมอเตอร์อยู่ข้างหลังเป็นแบบเหมือนเครื่องยนต์แต่สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้เขาก็จะพายกันนะครับและเหตุผลที่ดีไซน์มันออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยก็เพราะว่าตรงข้างหน้านะฮะคือมันจะมีองศาและมีความสูงที่แตกต่างจากที่อื่นเหตุผลก็เพราะว่าฟากนี้เนี่ยนะฮะคือฟากของกระบี่ฟากอันดามันด้านนี้นะคือคลื่นเนี่ยในช่วงฤดูแบบช่วงหน้าฝนเนี่ยคลื่นบางทีสูง2เมตร3เมตรแต่เรือพวกนี้นี่ทนไหวนะครับเพราะว่า
ไหวเหรอพี่
ไหวครับ
โอ้โห
ได้เลยเหรอ
ไหวครับ
ดู
น้ำจะแหวกออกข้างตัวเรือนะครับจะแหวกขึ้นด้านนี้ไม่เข้าในเรือน้ำจะไม่ดัน
ไม่เข้ามาในเรือใช่ไหมครับดูจากองศาก็รู้แล้วน้ำมันจะมาอย่างนี้ฟึบแล้วออกด้านนี้เลย
แหวกเลยครับใช่
ด้านนี้ฟึบฟึบอย่างนี้นี่ อันใหญ่เลยนะฮะ ฮะ ฮะ
พระฉันไม่มีตังค์จ่ายเขา
ณปัจจุบันที่ผมบอกเรือมันเป็นแบบนี้ในอนาคตมันจะเป็นแบบนี้ลูกค้าวุ่นวายมากใช่ไหมนั่งตรงนี้เปิดเครื่องเลยครับเปิดเปิดเปิด ตายกันอยู่ในนี้ฮะ
อันนี้มันถอดได้นะครับแล้วก็
อ๋อ เดี๋ยวจะพาลูกไปเกาะกันนะครับเกาะที่ทะเลนะฮะนี่เกาะกลางใช่ไหมครับเดี๋ยวจะพาไปไกลๆเลยครับแล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้ที่เกาะปล่อยทิ้งไว้ที่เกาะนะฮะเราจะกลับบ้านกลับกรุงเทพแล้วนอนหลับอย่างสบายกันไม่ใช่เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวทะเลพาไปดูนะฮะว่าเกาะที่กระบี่มันสวยงามขนาดไหนถึงแม้จะเป็นหน้าฝนก็เถอะเราก็จะลุยครับ
คุณพระ ฝนตกกลางทางนะคะ ตกอีกแล้วอ่ะดูดิ
เป็นไงเด็กๆมันเกิดอะไรขึ้น
ฝนตกฝนตกแรง
คงจะต้องเปลี่ยนแผนกันนะครับเพราะว่าฝนตกแรงมากไม่มีเรือเลยแม้แต่ลำเดียวเพราะผมเชื่อว่าพวกเขาก็กลัวฝนกันเราก็เลยจะต้องเปลี่ยนแผนใช่ไหมฮะลุ
ถ้าสมมติว่าออกไปนึกว่าฆ่าตัวตายนึกว่าฆ่าตัวตายคือคลื่นใหญ่มากคือไม่ไหวเลยอ่ะเราเอาความปลอดภัยไว้ก่อนเพราะฉะนั้นตัดสินใจแล้วค่ะเราจะไปเที่ยวที่สระมรกตแล้วก็บ่อน้ำร้อนอุ้ย
สระมรกต
ให้ดูคลื่นข้างหน้าจริงๆ
เด็กๆว่ายเลยลูกสระมรกตลูก
ได้ไหมลูก ชอบแต่อย่างน้อยฝนมันก็หยุดให้เราเวลาเรามาถึง
อย่าเพิ่งพูดไป
สระมรกตพูดสิ กดอะไรนะ หยุด ตุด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  สระมรกตเป็นไงน้ำสีอะไรคะเด็กๆ สีเขียว สะอาดไหม สะอาด ใครจะเล่นบ้าง
ลงเลยดีกว่า อยากจะบอกว่าน้ำใสมากแล้วแบบเฮ้ยไหลว่ะ ตกใจ น้ำใสมากเลย ฮึบ โอ้โหดำน้ำ
เด็กๆเริ่มหนาวกันแล้วนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนดีกว่า เราจะมุ่งหน้าไปเล่นอะไรที่มันอุ่นๆ แต่ก็ยังเป็นน้ำอยู่อย่างที่เด็กๆชอบนะคะ ใกล้ๆตรงนี้เลยไปอีกไม่กี่กิโลนะ มันจะมีน้ำตก ร้อน ไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้ำตกร้อนเนี่ยมันจะร้อนขนาดไหน แล้วคนมันจะเยอะอย่างนี้หรือเปล่า ร้อนเลยค่ะ
น้ำตกกันเหรอ
แดดค่ะ แดดร้อนเลยค่ะ อะไรกระบี่ต้องการอะไรกับเราณจุดนี้ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออก นั่นแหละมาประคุยกันอยู่ ด้านซ้ายนี้นะคะจะเป็นน้ำตกร้อน 45 องศาใช่ไหมคะ
ครับผม
ประมาณ 45 องศา อันที่เราจะเข้าไปข้างในเนี่ยนะ 32 องศานะคะ ถ้าเป็นน้ำตกร้อนข้างใน แต่ถ้าข้างนอกนะ 45 โอ้จะร้อนหน่อย
เรามาถึงแล้วเราก็ต้องลงนะฮะ เราต้องลงให้ทุกคนดู จะเป็น อ้าวเฮ้ยฝนตก ตะกี้นั่งรถมายังร้อนๆอยู่เลย เป็นอะไรอ่ะ
อะไรวะ ไอ้นี่ก็ขำไงไอ้นี่ก็สนุกไง สนุกไหม
สู้ไหม
นี่มันเป็นคลิปไม่ใช่คลิปเที่ยว แต่มันเป็นคลิปฝึกความอดทน
คลิปอะไร
ไม่ใช่อดทนของลูก อดทนของแม่และพ่อ อดทนของแม่และพ่อ คือว่า รถมารับแล้วกลับไหม
ต่อให้ฝนตกเราก็จะเล่น นะ เราจะไม่ยอมกระบี่จะไม่มีทางชนะเราได้
เป็นยังไงคะ
ร้อนมากเลยค่ะ
สบายไหมคะ
อุ่นไหมคะพี่ล่า
อุ่น
ชอบไหมคะ
ร้อน
ร้อนเหรอชอบไหม ชอบอ่ะไปสิ
ชอบมาหามามีมา
ไปค่อยๆลงไป
ชอบ
ไหนพี่ล่าเอาหัวเอาคอลงไปสิ ร้อนอ้าวหมดพอดี
หนูจะเป็นลม
จริงเหรอ
มันอยู่นานไม่ได้นะมันร้อนหนูว่าหนูจะเป็นลมเนี่ย
น้ำเย็นขอน้ำเย็นหน่อย นี่ฝนตกอีกแล้ว Good morning ครับทุกคนตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณเท่าไหร่8 โมงเช้า แล้วตื่นมาแล้วมองอากาศข้างนอกครับว่าเป็นยังไงบ้างก็เลยอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นวันที่ดีที่สุดเลยนะครับถ้าเราเนี่ยจะไปเที่ยวชายหาดหรือไปเที่ยวเกาะหรือไปเที่ยว แบบอ่าวอะไรต่างๆกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยเหมือนฟ้าจะเปิดเหมือนฟ้าจะเปิด
เรากำลังจะไป
นั่งอะไร
ที่ นั่งอะไรไป
นั่งเรือนั่งเรือ
เดี๋ยวเราจะไปเกาะไล่เลกันนะคะ
เฮ้ยหาด
เอาหาดแล้ว
โง่ตาย
รู้แค่ว่าดีใจมากที่ฟ้าฝนมันไม่ตก โอ้โห เราได้นั่งเรือแล้วนะ
เราลงเรือเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตอนนี้กำลังจะเดินทางไปหาดถ้ำพระนางเหตุผลที่ไม่ได้ไปไล่เลแล้วไปหาดถ้ำพระนางก็เพราะว่าพี่ที่ขับเรือเนี่ยเขาบอกว่าตอนเนี้ยที่ไล่เลเนี่ยคือลมมันจะแรงคลื่นมันก็เยอะน้ำมันก็อาจจะไม่ได้สวยเท่าที่มัน
อาจจะอันตรายนะเวลาเด็กเล่นน้ำ
อะไรประมาณนั้น นี่
สวยมากพี่ลาดดูสิคะสวยไหมคะ
โอ้ย
โอ้พี่เดนมาลูกมา
ที่นี่เขาเรียกว่าถ้ำพระนางนะครับผมคือ เขาเรียกว่าอะไรชาวเรือชาวประมงที่กระบี่เนี่ยคือเห็นที่เนี่ยแบบศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็เขาจะมาบนที่นี่แล้วเขาจะเอาปลัดขิกเนี่ยมาแก้บนกัน
ทำไมมันเป็นไม้ทำไมเขาไม่ให้
เขาไม่ให้หรอกเขาเอามาให้พระนางเพราะมันเป็นของปลอมเขาเรียกว่า ปลัดขิกหรอก
มันคือกระดาษที่
ปลัดขิกเวลาคนมาบนมาขอสมมติว่าขอให้เรียนเก่งๆขอให้สอบผ่านขอให้ถูกหวยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไม้เนี่ยที่เป็นรูปจู่ๆเนี่ยมาให้
จู่ๆเต็มเลยไหม
เคยเห็นเปล่า
เฮ้ย
เคย ฮัลโหลเนี่ยหนูเห็นตรงนู้นไหม
เห็น
อันนั้นน่ะที่เขาบอกต้องเดินไปแล้วมองออกมามันจะสวยมากหนูเดินเข้าไปดิแฟนๆกุมาร TRAVEL เขาอยากดู
หนูเดินมาใหม่นิดนึงก็มิดหัวแล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลย
นี่ นี่ มันก็ไม่ได้ยากนี่นะโธ่ ไอเรานึกว่ามันยาก นี่นะครับคือจุดที่เขาบอกว่าเวลามาที่ ถ้ำพระนางเนี่ยเราจะต้องมาแจ๋วว่ะ มาแล้วคลื่นใหญ่มาแล้วเร็วเร็วกระโดดกระโดดกระโดด ว้ายไหลมาจะนะ ฮัลโหล อ๋อ นี่อันใหญ่เลย มาแล้วอันใหญ่แล้วว้าว ขอบคุณมากนะครับที่ดูกุมาร TRAVEL ที่ติดตามเรามากระบี่ครั้งนี้นะครับผมตั้งแต่เทปที่แล้วและจนถึงเทปนี้สนุกมากๆเลยนะครับฝ่าฝน แต่สุดท้ายที่สุดเราก็พามาเที่ยวจนได้นะครับผมแล้วก็พาไปหลายที่ด้วยก็ถ้าชอบถ้าถูกใจนะครับก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็กด subscribe แล้วก็กดแชร์เราก็อย่างเงี้ยแหละฮะนำเสนอที่ดีๆพาเด็กๆไปเที่ยวมีมุมน่ารักน่ารักของเด็กๆใช่ไหม
ใช่เนี่ยดูสิคนเปื่อยมาก
เอา
กำลังอาบน้ำพุ่งทะยานไปไกล เราคือกุมาร เดี๋ยวดูดิ ขนมอ่ะยังติดอยู่ที่มืออยู่เลย แอน ดึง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  กุมารเทเวล